ใครอยู่ในนั้นลูก นะใครอยู่ในนี้ มาแมมแมมโอ้โหอร่อยจังเลยข้าก่อน ข้า สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะยา สวัสดีค่ะก่อน ดีค่ะก่อนเร็ว ดีค่ะ ดีค่ะก่อนเร็ว จูบหวานด้วยจูบหวาน จูบหวานทำไงจูบหวานด้วยจูบหวานในนู้นลูกจูบหวานจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ โอ้โหใครอยู่ในนั้นเลย หนูดี ดูดิใครอยู่ในนั้นลูก หนูดีหรือเปล่า กด ใช่หนูดีป่ะหนูดี
นะ
หมา มามา ดูดิมามา มามา มามา ไปไหม
ไป
ไม่ไป ไปไหม
ไป
ไม่ไป ไปไหม
ไป
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป ไปไปไหม
ตาม
หมาไปไหนลูกหมาไปไหน โอ้โหหมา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  อ่ะดีค่ะก่อนเร็วค่ะ มามามาแมมค่าก่อน เดี๋ยวก่อนเอาดีดีดีอ่ะมาแมม ค่าก่อนเร็ว ค่ะ อร่อยจังวะโอ้โหอร่อยอร่อยจังเลยวะ โอ้บายบายแล้วบายบายทำไง บายบายพี่หมาก่อนทำไงบายบายจูบหวานด้วย จุ๊บโอ้โหเก่งจังเลยตบมือตบมือก่อนตบมือเก่งๆก่อนเร็ว ตบมือเก่งๆก่อน ตบมือเก่งๆทำไง โอ้โหเก่งที่สุดเลยวะจุ๊บจุ๊บปากก่อนเร็วจุ๊บปากก่อนจุ๊บ
มา
เอาจุ๊บปากก่อน โอ้โหเก่งที่สุดเลยเว้ย เบื่อเนาะฟะเลยเนาะ โอ้โหอร่อยจังเลย ตบมือเป๊ะๆเลยอร่อยค่ะอย่างลูก ค่ะ มามามา มามาเรียกเข้ามาเรียกทำปลาดิปลา ปลา ปลาปลา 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 มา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  มา ไม่ไป ไม่ไปไหม ไปไหม หนูไปไหม หนูไปไหมคะ ไป ไปไหม ฉี่หรือเปล่าเนี่ย หน้าทำไม อย่างนั้น <laughs> ฉี่หรือเปล่าวะ มันใช่เหรอมันเป็นใครวะหนูดีหรือเปล่า สวัสดีย่าก่อนเร็วดีค่ะ อยู่นี่ปูด้วยปูสวัสดีค่ะ จูบันด้วยจูบันให้ปูกับย่าก่อนจุ๊บอ่ะโอ้โห บ๊ายบายด้วยโบกมือ ก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
อ่า
โอ้ดีกำลังมามข้าวอยู่มาม แมมแมมแมม โอ้โหอร่อยที่สุดเลย โอ้โหหน้าตาเป็นอะไรวะอร่อยหรือเปล่าวะ โอ้โหเคี้ยวใหญ่เลยวะ ดูนี่ มัน จึ้งจึ้งจึ้ง มัน ท่าก่อน ดูให้ป้าให้อาดูดิหน้าตาถึงไหนละ ทำหน้าแบบฮะฮะเร็วฮะฮะฮะก่อน ทำปากปลาดิปลาปลาฮะฮะ ฮะ ปลาปลาทำปลาฮะ ทำหน้าฮะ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  ไม่ไปไม่ไปลูกไม่ไปไม่ไป หมา ไป ตาไปนะปะ ปะ โอ้จับมือ ให้บายก่อน บาย บายบาย บายบาย บายบายจูบังด้วยจูบังให้ป้าป้าด้วย จูบังแล้วก็บายบายด้วยบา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 ยก่อนเร็วๆบายบาย ให้ป้าป้าก่อนเร็วบายบายป้าป้าก่อนบายบายด้วยบายบายก่อน โอ้ว้าว บายบายแล้ว